อี พี หกร้อยสามสิบห้า คดี นายกเทศมนตรีตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู จงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินกรณีพ้นจากตำแหน่ง คำพิพากษา ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีระหว่าง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้ร้อง นาย สอเสือผู้ถูกกล่าวหา เรื่อง การแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ผู้ร้องยื่นคำร้องว่าผู้ถูกกล่าวหา เข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพ้นจากตำแหน่ง วันเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่ ผู้ถูกกล่าวหาจึงมีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของตน คู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต่อผู้ร้อง แต่ผู้ถูกกล่าวหาไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้องกรณีพ้นจากตำแหน่ง ขอให้วินิจฉัยว่า ผู้ถูกกล่าวหาเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู จงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สิน และหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้องกรณีพ้นจากตำแหน่ง และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนาไม่แสดงที่มา แห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินนั้น ขอให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง และลงโทษผู้ถูกกล่าวหา ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสอง อนุหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ถูกกล่าวหาให้การรับสารภาพ พิเคราะห์คำร้องเอกสาร ประกอบเอกสารท้ายคำร้อง และคำให้การของผู้ถูกกล่าวหาแล้วข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า ผู้ถูกกล่าวหาเข้ารับตำแหน่ง นายกเทศมนตรีตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครบวาระวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ยังคง ดำรงตำแหน่งต่อไปตามคำสั่ง หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้บริหารท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่ มีหน้าที่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้องกรณีพ้นจากตำแหน่ง ภายในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสอง อนุ เก้า และมาตรา หนึ่งร้อยห้า ประกอบ ประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเรื่อง กำหนดตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง อนุ เก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ผู้ถูกกล่าวหา ไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้อง ผู้ร้องมีหนังสือแจ้งให้ยื่นภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ แต่ผู้ถูกกล่าวหาไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้อง ผู้ร้องมีหนังสือแจ้งให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ผู้ถูกกล่าวหาไม่รับทราบข้อกล่าวหา ตามกำหนดและไม่แจ้ง ข้อขัดข้อง ผู้ร้องมีหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาโดยวิธีการทางไปรษณีย์ลงทะเบียนแต่ผู้ถูกกล่าวหาไม่ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา มีปัญหาต้องวินิจฉัยว่า ผู้ถูกกล่าวหาจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อผู้ร้องและมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่า มีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินกรณีพ้นจากตำแหน่งหรือไม่เห็นว่าการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อผู้ร้องเป็นหน้าที่สำคัญของผู้บริหารท้องถิ่นที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย อันเป็นมาตรการในการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินเพื่อป้องปราม ผู้ใช้อำนาจรัฐโดยมิชอบ ขณะเข้ารับตำแหน่งดังกล่าวผู้ถูกกล่าวหายื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบแล้ว แต่เมื่อผู้ถูกกล่าวหาพ้นจากตำแหน่งกลับเพิกเฉยต่อหน้าที่ ตามกฎหมายเพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้ผู้ร้องตรวจสอบความเปลี่ยนแปลงของทรัพย์สินและหนี้สินจึงฟังได้ว่า ผู้ถูกกล่าวหาจงใจ ไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารต่อ ผู้ร้องกรณีพ้นจากตำแหน่ง การกระทำดังกล่าวของผู้ถูกกล่าวหาเป็นความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจงใจ ไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อผู้ร้อง และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินกรณีพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด และมีผลให้ผู้ถูกกล่าวหา ต้องถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเอ็ด ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสามด้วยพิพากษาว่า ผู้ถูกกล่าวหาจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้อง กรณีพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสอง อนุหนึ่ง ให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกกล่าวหาตลอดไป ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเอ็ด ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสาม และมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จำคุก สอง เดือน และปรับ สี่ แปดพัน บาท ผู้ถูกกล่าวหาให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุก หนึ่ง เดือน และปรับ สี่พัน บาท ไม่ปรากฏว่า ผู้ถูกกล่าวหาเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน โทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด หนึ่ง ปี ตามประมวลกฎหมายยามาตรา ห้าสิบหก ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายยามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเอ็ด ในกรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองประทับฟ้อง ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ให้ผู้ถูกกล่าวหาหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่า จะมีคำพิพากษาเว้นแต่ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ในกรณีที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาว่า ผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ให้ผู้ต้องคำพิพากษานั้นพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่ และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้น และ จะเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดเวลาไม่เกิน สิบ ปีด้วยหรือไม่ก็ได้ มาตรา แปดสิบเอ็ด วรรคสอง ผู้ใดถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ว่าในกรณีใดผู้นั้นไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตลอดไปและไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆ พระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ เมื่อปรากฏว่า ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชี ทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปช.ผู้ใด จงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน หรือจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหรือหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ และ มีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินนั้น ให้คณะกรรมการปปช.
กรรมการหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้นั้นทราบ และกำหนดระยะเวลาตามสมควรที่ผู้นั้น จะมาชี้แจงข้อกล่าวหา ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการปปช.กำหนด แล้วให้นำเสนอคณะกรรมการปปช.เพื่อพิจารณาต่อไป มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสอง กรณีตามวรรคหนึ่ง หากคณะกรรมการปปช.มีมติว่าผู้ใด จงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน หรือจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหรือหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสองอนุหนึ่งกรณีเป็นบุคคลตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง อนุหนึ่ง อนุสอง อนุสาม และอนุเก้า ให้เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อวินิจฉัย ทั้งนี้ให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีอำนาจพิจารณาและพิพากษาคดี ของบุคคลตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง อนุเก้าด้วย มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสอง อนุสอง กรณีเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐยกเว้นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง อนุเก้า ให้เสนอเรื่องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อวินิจฉัย มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสาม ในการดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาตามวรรคสอง ให้นำความในมาตรา แปดสิบ มาตรา แปดสิบเอ็ด และมาตรา แปดสิบหก มาใช้บังคับโดยอนุโลม พระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่คณะกรรมการปปช.กำหนดตามมาตรา ยี่สิบแปด อนุสาม กรรมการตามมาตรา สี่สิบสอง หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ผู้ใดจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อคณะกรรมการปปช.หรือประธานวุฒิสภาและแต่กรณี ภายในเวลาที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้กำหนด หรือจงใจ ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหรือหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนา ไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สิน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ